สวัสดีครับ วันนี้จะอ่า มาอ่าประกอบ ระบบน้ำหรือสปริงเกอร์นะครับ ที่สวนจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากหัวมินิมาเป็น ท่อสี่หุนขึ้นมานะครับ ทีนี้อุปกรณ์เราก็มีเลื่อยนะครับ มีเลื่อยมี มีกาวนะครับ อ่าที่เราต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ที่เหลือก็ อ่ามีกี่ชิ้นนะครับ เพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้คือตัวเราต่อกับท่อ พี อี นะครับ เราไม่ซื้อใหม่นะครับ เราอาศัยมาต่อกับท่อ พี อี มีมีกี่ชิ้นนะครับ อยากให้เพื่อนๆดู ว่ามีกี่ชิ้นนะครับ อ่ากว่าจะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองนับดูนะครับหนึ่งเนี่ยข้างล่างหนึ่งแล้วก็สองสามนะสามชิ้นแล้วนะครับ เนี่ยชิ้นที่สี่ ที่ห้าที่หกที่เจ็ดโอ้เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกชิ้นแรกก็เป็นสองตัวนี้เป็นสามตัวสามทางนะครับรถสี่หุน แล้วก็เป็นขาตั้งนะครับ ประกอบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ <coughs> ปั๊บขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็อ่านี่ สี่ทางนะครับสี่ทางก็ประกอบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ประกอบสี่ทางครับอ่า จากสี่ทางแล้วก็ อ่า ตัวไหนล่ะ ตัวนี้อีกนะครับ ประกอบตัวนี้อีกนะครับ ขึ้นมานี่นะครับแน่ ปั๊บนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ประกอบลักษณะนี้นะครับ คือเราตัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับแล้วค่อยประกอบ ไม่รู้ว่า จะมาครบไหมนะครับ เนี่ย อ่า แล้วก็มีข้องอสองตัว <coughs> ข้องอสองตัวนะครับ <coughs> ประกอบเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้อ่าแล้วก็ใส่ไปเลยแป๊บ ง่ายๆหมูๆนะครับ อ่า ข้องอใช้สองตัวนะครับ ข้องอสี่หุน อ่า ปั๊บอ่า แล้วก็มีไอ อ่า หมวกนะครับ หมวกไว้สวมนะครับ สวมกับหัวสปริงเกอร์ของเรานะครับ ปั๊บอ่าเห็นไหมครับ เข้ามาใกล้ก็ได้นะครับ มือกล้องนะครับ อ่า นี่ครับ ประกอบอย่างนี้นะครับ ปึ๊บมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มีทั้งหมดยี่สิบสองชิ้นนะครับ อ่าแล้วข้างบนไปอีกนะครับ แล้วก็มีหัวสปริงเกอร์ด้านบนอีกนะครับ อ่า เราจะจำลองให้ดูก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะหัวสปริงเกอร์ข้างบนอีกนะครับ อ่า เนี่ย อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ หัวสปริงเกอร์ข้างบนอีกนะครับ เนี่ยยนยอดนู่นน่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ อ่านะครับ ทั้งหมดยี่สิบสองชิ้นนะครับ เพื่อนๆอ่าแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอามาอ่า ประกอบมันจะเร็วนะครับ เราตัดมาจากที่บ้านเครื่องมือเครื่องไม้ตัดเรียบร้อย แล้วก็ เราเอามาประกอบอย่างเดียวจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะได้งานเร็วขึ้นนะครับ บางคนจะไม่เห็นภาพนับยี่สิบสองชิ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าเห็นไหมครับสวยงามนะครับ ระบบบริเวณทรงพุ่มเราตรงนี้เราก็สามารถตัดหญ้าได้สบายนะไม่ต้องกลัวจนเสานะครับเราก็ตัดหญ้าไปได้ เราบริเวณโคนต้นเราก็ไม่มีหญ้าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือระบบน้ำใหม่ของเราที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่สาย พี อี เราใช้ตัวเดิมนะครับ ใช้ตัวเดิมเพื่อนๆก็บอกว่าสาย พี อี ดีไหมดีนะครับ แต่ เวลาเราจะทำเสาขึ้นบนสาย พี อี ไม่ตอบโจทย์นะมันอ่อนนะครับ มันสายอ่อนครับ เราต้องใช้ท่อ พี วี ซี แทน ลักษณะนี้เพื่อนๆก็มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ไม่มีแนวทางหรือไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ทางเราก็ เลือกทำแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่าเพื่อนๆจะถูกใจหรือชอบหรือไม่ชอบก็ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าทางเราคิดว่าอย่างนี้เหมาะสมที่สวนแล้วนะครับ